เธอก็ป่วย La Roche-Posay Lover ผิวแห้งลอก Cicaplast Baume B5 Plus ตัวนี้เขาจะชุ่มชื้นมาก Oh no, Oh my god จะยังไม่บอกว่าคืออะไรได้ตื่นเต้นมาก คุณแม่ But it's not my birthday yet. มีข้อสอบ Wait, wait. Hi my daisies, welcome back to jailamer Channel นะคะ วันนี้กำลังจะไปงานอีเวนท์ที่พารากอน คนใต้แต่งตัวน่ารักมาก เดี๋ยวถ้าถึงแล้วจะถ่ายแบบ full body ให้ดูนะคะ วันนี้เป็นงานของ Hince ก็คือเป็นเครื่องสำอางเกาหลี วันนี้ มีตากล้องไปด้วย Hello แล้วก็เดี๋ยวจะไปเจอพี่มิวที่งานด้วยนะคะ เดี๋ยวเสร็จจากอีเวนต์อะไรเงี้ยอาจจะไปหาอะไรกินกัน แต่ว่ายังไม่แน่ใจว่าจะไปที่ไหน เอาจริงปกติอย่างช่วงเวลาใจไปอีเวนต์บ่ายโมงอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้กินข้าวไปก่อน แต่งตัวอะไรแล้วก็ออกเลยนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่จะไปกินแบบหลังอีเวนต์ที่เดียวใช่ไหมแต่ว่าเพราะวันเนี้ยพี่แม็กอยู่ด้วย ซึ่งพี่แม็กตื่นมาปุ๊บนางจะต้องกินข้าว วันนี้จ้าก็เลยได้กินข้าวไปด้วยซึ่งจริงมันดีนะ มันจะมีแบบแรงไปออกอีเวนต์มากกว่า ถึงสยามแล้วค่ะ เดี๋ยวไปถ่าย behind the scene ตอนทำงานให้ดู ถ่ายเสร็จเรียบร้อยเมื่อกี้คนเยอะมาก แล้วพอจ้าถ่ายเสร็จใช่ปะทุกคนก็ถ่ายเสร็จเหมือนกัน แล้วก็ไม่มีคนเลย แต่ว่าพี่มิวเพิ่งมาถึง มากินข้าวต่อที่เกสรอมรินทร์นะคะ นี่เพิ่งจอดรถอะไรเสร็จกำลังจะเดินลงร้านไปกิน มากินร้านชื่อว่า Mickey's Diner เป็นแบบ fried chicken waffles อะไรอย่างเงี้ยที่จ้าอยากลองกินมานานมากแล้ว Sunkist คืออะไรอะ
เขาน่าจะชวนร้องเพลง
ร้องเพลงอะไรอะ
ดอกไม้ที่รอฝน
ไปเราจะได้ร้องเพลงกับพี่มิวเหรอคะ
มีคนคิดถึงเธอ
เราจะรู้สึกบ้างหรือเปล่า หรือเปล่าอะ
คนที่คิดถึงเธอ
Buffalo Wings อ่ะ
ปีกเราเองแหละ
อ๋อ อีกไก่
อ๋อ
อร่อยมากต้องได้3 อันหรือเปล่า จบงานแล้วนะคะ อันนี้มากินข้าวที่บ้านไอซ์ เดือนนี้เป็นเดือนสิงหาแล้วก็เป็นเดือนเกิดจ้าเกิดวันที่ 9 สิงหานะคะวันนี้วันที่ 4แล้วจ้าก็ป่วย คือเจ็บคอมาได้ประมาณ 2 วัน วันนี้วันที่ 3 ที่เจ็บคอแบบว่าเมื่อคืนคือแบบน้ำมูกเยอะมาก นอนแทบไม่ได้เลยเพราะว่ามัน clog ไปหมดแล้วก็ I couldn't breathe the whole night just kept แบบหลับๆตื่นๆได้ตรวจโควิดแล้วมันไม่ขึ้น ก็เลยคิดว่าอาจจะแบบแพ้อากาศอะไรแบบนี้ เดี๋ยวจะต้องลุกไปอาบน้ำเพราะว่าวันนี้จะนัดทำผมกับพี่หุยไว้นะคะ วันนี้จ้าจะไปทำสีผมเพราะว่าอยากจะย้อมให้มันสีเข้มขึ้นเป็นแบบน้ำตาลเข้ม ไปทำทรีทเมนต์กับเคราตินนะคะ เพราะว่าเหมือนก่อนในนี้จ้าทำสีผมหลายรอบต่อๆกันผมก็เลยพังแล้วตอนนี้มัน fade แล้ว แล้วจ้าไม่ชอบสีตอนนี้เลยทุกคนรู้สึกว่ามันทำให้หน้าหมอง ก็เดี๋ยวจะไปย้อมอีกแล้ว แต่ว่าก็ไปทำทรีทเมนต์ด้วยนะคะ จะได้แบบโอเคก็จะรู้สึก stuffy มากอยากนอนอยู่ที่ห้องแต่ว่านัดกับพี่หุยคือแบบนัดยากมาก วันนี้อุตส่าห์ได้วันแล้วก็ต้องไป คือกลืนอะไรก็เจ็บไปหมดเลย กินเยลลี่เราจะปวดกรามฝั่งนี้มากไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น คือปวดตรงเนี้ยแต่ถ้ายิ่งไปเคี้ยวอีกฝั่งหนึ่งจะเจ็บมากต้องเคี้ยวฝั่งนี้สภาพจ้าคือแบบดูป่วยมาก เดี๋ยวจะล้างจานที่ดองไว้เมื่อคืนนิดนึงนะคะ เมื่อวานจ้ากลับจากอีเวนต์มาแล้วจ้าก็นอนยาวเลยตั้งแต่ประมาณแบบช่วงเย็นๆใช่ไหมตื่นมาอีกที2 ทุ่มกว่า3 ทุ่มอะไรเงี้ย แล้วก็ขุดตัวเองออกมาจากเตียงตอน4 ทุ่มมาทำข้าวต้มกินนะคะ เพราะรู้สึกว่าถ้ายิ่งไม่กินอ่ะจะยิ่งแบบรู้สึกไม่ดี บังคับตัวเองกินต่อให้แบบมันทรมานในการแบบกลืนอ่ะ
Hey, hey. She got me entangled, faking me like Ringo, dancing like it's tango. I'm in over my head, over my head. She got me entangled, faking me like Ringo, dancing like it's tango. I'm in over my head, over my head, over my head. Two left feet, I'm twisted up. Three step in two's not enough. For you, it's the price I pay. Five below, almost in the grave. Gotta hand it to you. Got me stumbling hard. I got the sinking feeling that you're like leading me on. I don't mind it, kinda like it, kinda like it.
ช่วงนี้จะแบบขึ้นผดมานะคะ ก็จะใช้ตัวนี้ทาบริเวณที่เป็นผด ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแบบอาจจะแพ้อะไรก่อนหน้านี้ แต่นี่คือดีขึ้นเยอะมากทุกคนตอนแรกคือแบบผดแบบเยอะมาก อันนี้คือเหลือแบบนิดเดียวอะเดี๋ยววันนี้ว่าจะออกไปหน้าสดเพราะว่า not in the mood to แบบ put on any makeup Skincare เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวจะต้องรีบออกกันละ
Ain't no surprise that I'm into you since high school, but you fucked it up, ghosted me a couple times. Make up your mind, I can't take no more. Is it yes or no? Just say that one word, I'll leave you alone afterwards. I'll throw the white flag, flag. I give up on you then. Then she was like, no way, I'm losing you for
Waiting around for you to call back.
อันนี้ลงดีท็อกซ์อยู่นะคะ ก็จะแบบเย็นๆ แล้วเดี๋ยวจะไป อบไอน้ำ
Around my room and my dad. Crazy, crazy. I want you to know what you have against me. The city's not the place for us to be. 'Cause I'm trying to figure out why you
เย่
เย้
เย่
เย้
Now can take work everywhere จะได้มาหาอ้วนบ่อยขึ้น
<laughs> ผมเขาดูแดงแดงแดงมากปะ
ไม่แดงไม่แดงขนาดนั้นมันแค่ the light reflecting.
อันนี้จอดอยู่หน้าบ้านพี่แม็กซ์นะคะ ก็คือกินข้าวอะไรเสร็จแล้วก็สรุปพี่แม็กซ์บอกว่าเดี๋ยววันนี้พี่แม็กซ์จะกลับไป คอนโดด้วยจะได้ไปอยู่ดูแลสักนิดนึงเผื่อว่าแบบอาการแบบแย่ลง คือจะรู้สึกว่าถ้าแบบพรุ่งนี้มันแย่อะไรเงี้ยคิดว่าเดี๋ยวจะไปโรงพยาบาลจะได้ไปตรวจว่าแบบเป็นโควิดหรือเปล่า แต่คือส่วนตัวคิดว่าน่าจะแพ้ฝุ่นแพ้อากาศมากกว่านะคะโอเคเดี๋ยวขอไปนอนพัก ไม่แน่ใจวันนี้คงไม่ได้ถ่ายอะไรทุกคนดูแล้วหัวหนักมากเลย เดี๋ยวค่อยมาเจอกัน ฮัลโหลค่ะ เอาจริงๆตอนนี้คือจะบ่าย 3แล้ว แล้ววันเนี้ยจ้ายตื่นมาค่อนข้างสายนะคะ แต่ก็เหมือนปล่อยให้ตัวเองได้ sleep in จริงๆ แล้วก็เดี๋ยววันเนี้ยจ้ายมีจะต้องถ่ายงาน TikTok ด้วยนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะไปทำอะไรจะมาทาสกินแคร์อยู่แล้ว ก็เลยอยากที่จะมาอัปเดตสกินแคร์ช่วงนี้กับทุกคน ก็ไม่แน่ใจว่าทุกคนเป็นแบบจ้ายไหม แต่ว่ายิ่งเวลาที่จ้ายไม่สบายอะผิวหน้าเราจะแห้งแบบแห้งผิดปกติ แล้วก็คือที่ไม่สบายจ้ายสั่งน้ำมูกเยอะมากนะคะ ตรงนี้คือแบบแห้งแตกเป็นขุ ขุยหมดเลยอะก็เลยไหนๆแล้วจะมาอัปเดตสกินแคร์ที่ใช้ช่วงนี้นะคะเอาจริงคนที่ติดตามน่าจะรู้อยู่แล้วว่าจ้ายอะเป็น La Roche-Posay Lover มากๆ แล้วน้องก็คือติดโผอยู่ใน Favorite 2023 จ้ายด้วย 2 ตัว แล้ววันนี้คือดีใจมาก เพราะว่าสปอนเข้าแล้วค่ะทุกคนคือใช้เองจริงๆ มาตั้งแต่อายุ 13อะเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆ ยิ่งช่วงที่ไปเรียนเมืองนอกเป็นช่วงที่มีปัญหาผิวเยอะที่สุดในชีวิตแล้วจ้ายผิวแห้งลอกแบบขึ้นเป็นกากๆแล้วมันจะขึ้นที่เดิมซ้ำๆนะคะ ถ้าเกิดว่าจ้ายหารูปตัวเองไม่ได้อะเดี๋ยวจะขึ้นรูปพี่สาวให้ดู คือมันจะแตกเป็นหน้าตาแบบนี้เหมือนกันเลย ตอนนั้นจ้ายใช้เป็น Toleriane คู่กับ Cicaplast Gel ที่เป็นหลอดผอมๆยาวๆนะคะ คือใช้แค่ 2 ตัวนั้นทุกคนตลอด 4 ปีที่อยู่ที่นู่น ซึ่งอย่างที่บอกเมื่อวานนะคะว่าก่อนหน้านี้จ้ายเป็นผดขึ้นมาเต็มหน้าตรงกรอบหน้านี้เลยมันน่ากลัวมาก ก็เลยกลับมาใช้ตัว Cicaplast Baume B5 Plus ของ La Roche-Posay นะคะ ตัวนี้เขาเป็น moisture เข้มข้นที่ใช้ได้ทั้งกับหน้าแล้วก็ตัวเลย อันนี้คือวันที่ 4 ที่จ้ายใช้ เนี่ยทุกคนอยากให้ดูผิวใกล้ๆ ตอนนี้คือไม่มีผดเลยหายเกลี้ยงแล้วจะบอกว่าผิวหน้าคือเนียนเด้งอิ่มฟูมากๆ ตัวนี้เขาออกแบบมาเพื่อซ่อมแซมผิวโดยเฉพาะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการระคายเคืองเป็นแผลหรือว่าแสบคัน หรือว่าจะเป็นผิวที่โดนทำร้ายจากการทำหัตถการอย่างพวก pico น้องคนนี้คือตอบโจทย์มาก สกินแคร์ช่วงนี้คือง่ายมากก็จะลงเป็นพวกโทนเนอร์สเปรย์อะไรก็ตาม แล้วก็จะลงด้วยตัวนี้นะคะ อันนี้คือ favorite ของจ้ายอีกตัวหนึ่งเหมือนกัน ก็คือจะเป็น La Roche-Posay Hyalu B5 Serum นะคะ จะลงตัวนี้ไป คือเนื้อตัวนี้เขาจะชุ่มชื้นมากๆอยู่แล้วนะคะ แล้วก็แน่นอนนะคะตามด้วย Cicaplast Baume B5 Plus เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อในความที่เขาเป็น moisture ที่เข้มข้นมากๆใช่ไหม แต่ว่าเนื้อคือซึมไวมากทุกคน แล้วผิวของเราจะดูอิ่มฟูขึ้นทันทีโดยที่ไม่ได้ทิ้งความ glow หรือว่าเหนียวเหนอะหนะบนหน้า ซึ่งจ้ายชอบมากๆนะคะ ตัวนี้คือลงเป็น everyday skincare ได้เลย หรือว่าลงก่อนแต่งหน้าก็คือไม่รบกวนเมคอัพเลย เพราะว่าเนื้อเขาบางเบามากๆจริง ๆ อย่างช่วงบริเวณนี้ที่ตอนนี้มันแห้งมากๆใช่ไหมจ้ายก็จะลง Cicaplast ไปแบบเนียนๆนิดนึง อีกอย่างหนึ่งที่จ้ายอยากจะพูดถึงนะก็คือเวลาที่ผิวเรามันเป็นเหมือนแผลแสบแห้งคันอะไรเงี้ย เวลาที่ลงพวก moisture ตัวอื่นส่วนใหญ่เราจะรู้สึกว่ามันแสบ แต่ว่าตัวเนี้ยจ้ายลงคือจ้ายไม่แสบเลยอย่างเงี้ย ก็คือไม่แสบ เรารู้สึกว่าน้องเขาอ่อนโยนมาก ก็คือไม่ว่าจะมีปัญหาผิวมีอะไรเนี่ยจ้ายก็คือโบกน้องคนนี้ทับไปเลย คือเป็นสกินแคร์ที่ทุกคนควรมีติดบ้าน <laughs> ซึ่งจ้ายอยากจะมาพูดถึง ingredient ของน้องคนนี้มาก ใครที่มีปัญหาผิวแพ้ง่ายแบบจ้ายนะ อยากให้ฟังแล้วก็ทำความเข้าใจ ร่างกายคนเราเนี่ยเกิดจากเซลล์หลายรูปแบบนะคะ มีทั้งที่เป็นเซลล์ของมนุษย์เองอย่างเช่นพวกเซลล์ผิวหนังแล้วก็เซลล์เม็ดเลือด แต่นอกจากนี้ร่างกายของเราเนี่ยก็เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของเซลล์ชนิดอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรียไวรัสแล้วก็พวกเชื้อรา ซึ่งเซลล์พวกนี้เราเรียกกันว่า microbiome แล้วหน้าที่ของน้อง Cicaplast ตัวนี้นะคะ ก็คือเข้าไปทำการปรับสมดุลผิว เขาจะทำการลดแบคทีเรียที่ไม่ดี แล้วก็เพิ่มแบคทีเรียดีทำให้ผิวของเราเนี่ยกลับมาสมดุลแข็งแรง ลดการอักเสบแล้วก็ระคายเคือง เพราะฉะนั้นช่วงที่ผิวเรามีปัญหาทุกคน healing process Is the most important part เพราะถ้าเรารักษาไม่ดีอะทำให้ผิวของเราอาจจะเกิดเป็นรอยไม่ว่าจะเป็นแผลเป็นหรือว่าพวกรอยแดงรอยดำนะคะแล้วมันจะทำให้เรารักษาแบบไม่จบไม่สิ้นสักทีพอเป็นแผลเป็นก็ต้องไปดูแลรักษาแผลเป็นต่ออีก เพราะฉะนั้นเวลาที่มีปัญหาผิวอะไรจ้ายก็คือใช้ Cicaplast ไปเลยตัวเดียวจบ แล้วเราไม่ต้องมาดูแลอะไรเพิ่มแล้ว นี่แหละค่ะทุกคนว่าทำไมการใช้ Cicaplast มันถึงเห็นผลได้ทันทีว่าจ้ายจะมีปัญหาผิวอะไรก็คือวนกลับมาใช้น้องคนนี้ตลอดนะคะและอย่างช่วงนี้บอกเลยนะคะว่ากลับมาใช้น้องเป็น everyday skincare เช้าเย็น ผิวคืออิ่มฟูเนียนนุ่มมากๆทุกคนแล้วแบบ no texture นี่คือผิวเด็กจริงๆจ้ายเชื่อมาตลอดนะคะว่าถ้าเราอยากที่จะ have fun doing makeup หรือว่า try out different skincare เนี่ยผิวของเราจะต้องแข็งแรงก่อน แล้ว La Roche-Posay นี่แหละเป็นแบรนด์ skincare ที่ทำให้จ้ายผิวแข็งแรงขึ้น แล้วก็มีปัญหาผิวน้อยลงมากๆอย่างทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจแบรนด์ La Roche-Posay นะคะ เดี๋ยวจ้ายจะขึ้นข้อมูลไว้ใต้ description box ข้างล่างนะ ใครมีปัญหาผิวอะไรนะ อยากให้ลองเปิดใจใช้ La Roche-Posay จริงๆ อันนี้คือจากใจผู้ใช้แบบผู้ใช้จริงๆมาแบบ12 ปีแล้วทุกคนคือน้องดีมากจริงๆนะคะ ไม่ว่าใครจะมีปัญหาผิวอะไรอะให้ไปถามคนรอบตัวจ้ายได้เลยคือจ้ายจะพูดถึง La Roche-Posay ตลอด เพราะว่าแบบเราใช้จริงแล้วเราชอบเขามากจริงๆ ขอบคุณอีกครั้งนะคะที่สปอนเซอร์จ้ายดีใจมากๆเลย รัก La Roche ค่ะ ทุกคนทำไมของเยอะขนาดนี้สาบานจริงๆว่านี่คือไม่ใช่ของที่สั่งอย่างเดียวมันมีงานด้วยเอาจริงอยากจะขอยอมรับกับทุกคนตรงนี้เลยว่าช่วงเนี้ยเอฟของหนักมากประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ที่ผ่านมาจะหยุดแล้วจริงๆ ของอันไหนที่เป็นงานแล้วอันไหนที่ไม่ใช่งาน เพราะว่าถ้าไม่ใช่งานอ่ะมันจะเป็นชื่อแบบชื่อนามสกุลของจ้ายใช่ไหมแต่ถ้าเป็นงานจ้ายก็จะเขียนว่า jailamer นะคะ เพื่อที่เราจะได้แบบมองเห็นแล้วรู้เลยว่าอ๋อนี่คืองานหรือว่านี่คือสิ่งที่ฉันแบบช้อปปิ้งมาเองเอาจริงเวลาที่จ้ายแบบรีวิวอะไรพวกเนี้ยคือจ้ายแบบใช้จริงกินจริงมากๆเลยนะอันนี้ก็คือให้เขาส่งมาก่อนล่วงหน้าจ้ายบอกว่าจ้ายจะขอกินประมาณ2อาทิตย์ก่อน แล้วก็ค่อยมาคุยกันเรื่องไทม์ไลน์ต่อนะคะใครที่แบบดูว่า เอ้ย จะโดนจ้ายป้ายยาดีไหม คือถ้ามันดีจ้ายก็คือจะบอกว่าดีนะคะเพราะว่าลองจริงๆเดี๋ยวจะเริ่มลองกินเลยวันนี้ เพราะว่าเราจะต้องเก็บผลประกอบการของเรา Oh no! Oh no! Oh my god! อันนี้เป็น PR product จาก d c นะคะน่ารักจัง Oh my gosh TikTok Shop อันนี้คือช้อปปิ้งเองแหละ เราจะบอกตรงๆเลยนะว่าจำไม่ได้ว่าตัวเองซื้ออะไรไป อะไร <gasps> ได้รู้แล้ว ได้สั่ง Canvas Paint สีมาที่แบบ paint สีตามช่อง paint สีตามเลขอะเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นใจ paint อันนี้ใน vlog อันถัดไป แต่ว่าจะยังไม่บอกว่าคืออะไรจ้ายตื่นเต้นมาก รู้สึกว่าจะต้องเป็น vlog ที่มีความหมายกับใจจ้ายมากๆสุดๆแน่ๆเลยทุกคนมันจะน่ารักมาก แต่ว่าจะอุบไว้ก่อนจะยังไม่บอก เพราะฉะนั้นทุกคนต้องไปดู <laughs> คลิปถัดไปด้วย อันนี้จ้ายคิดว่าจ้ายรู้ว่าคืออะไรแทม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 กระติกแก้วชงชาค่ะ คือจ้ายสั่งชาจีนมาใช่ไหมแต่ว่าจ้ายไม่มีที่ชงชาก็ยังไม่ได้กินสักทีกล่องสุดท้าย ยิ่งใหญ่อลังการมาก Oh my god เยอะมาก คุณแม่ ทุกคนคือซุปเปอร์มัมส่งแปรงมาให้ ทุกคนนี่คือแปรง 25 แบบ โอเค ต่อไปก็คือเดี๋ยวจ้าจะถ่ายงาน TikTok เร็ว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 รู้สึกหัวหนักมากเลยอะแต่แบบมันต้องทำอะ ถึงเวลา ทำงานที่เรารัก Morning ค่ะ นี่คือตื่นมายังไม่ได้ล้างหน้าเลย ขออภัยถ้ามีขี้ตาติดนี่จ้ายตื่นมาแล้วก็มาหุงข้าวอะไรไว้นะคะ เดี๋ยวมาให้อาหารตัวเล็กก่อน แล้วจ้ายจะไปอาบน้ำ freshen up นิดนึง แล้วก็จะมาทำข้าวเช้ากิน วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมาจ้ายก็อยู่ห้องทำงานนิดๆหน่อยๆนะคะ เพราะว่าก็ยังไม่สบายอยู่หน่อยไม่อยากออกไปไหน อยากพักจังเลย แต่ว่ามัน impossible นี่ก็คือเดี๋ยวเกตจะไม่อยู่ 3 วันนะคะ เกตก็เลยเร่งแบบส่งงานอะไรมาก่อนเนาะจ้ายก็จะมาทำการตรวจเช็ค แล้วก็จะได้ส่ง draft ต่างๆ ให้ลูกค้า แล้วทุกคนก็จะได้ดู vlog จ้า Hi my daisies, welcome back to JaiLamer Channel นะคะ วันนี้ก็มาฝุ่นกับอะไรด้วยนี่ ห้องด้วยอะไรอย่างเงี้ย นี่คือป่วยมาเข้าแบบวันที่ 5 แล้วนะคะ รู้สึกว่าแย่ลง <laughs> ก็เลยเดี๋ยววันนี้จ้ายจะไปโรงพยาบาลนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะไปตอนเย็นก็ระหว่างวันมีงานที่ต้องเคลียร์อะไรนิดหน่อย ไม่สบายแต่ว่าก็ยังต้องทำงานอยู่นะคะ แต่วันนี้มีแบบถ่ายพวกรูปนิ่งอะไรเงี้ย ก็เลยไม่ต้องใช้เสียงก็ดี เดี๋ยวทำข้าวกินกันคิดว่าจะทำแบบข้าวตุ๋นว่าจ้ายแบบหุงข้าวไว้ตั้งแต่เมื่อคืนว่าอยากที่จะกินอะไรแบบสบายสบายคอหน่อย เดี๋ยวเราทำกับข้าวกันก่อน
Hey, hey. She got me entangled, Faking me like Ringo, dancing like it's tango. I'm in over my head, over my head. She got me entangled, faking me like Ringo, dancing like it's tango. I'm in over my head, over my head, over my head. Two left feet, I'm twisted up. Three step in, two's not enough. For you, it's the price I pay. Five below, almost in the grave. Gotta hand it to you, got me stumbling hard. I got the sinking feeling that you're like leading me on. I don't mind it, kinda like it.
อะไรอ่ะ But it's not my birthday yet.
ก็ให้ก่อนเดี๋ยวมันละลาย
I love you ขอบคุณนะคะ
ครับน้องจ้าย AKA
อ่าฮะหนูใจอ้วนแสนจิอยู่โรงพยาบาลแล้วค่ะ ใช่ไหมคะมา
หุย
เหนียงพี่แม็กมีเหนียงด้วยเหรอ วิคอมใหม่นี่นา หาหมอเสร็จแล้วเรามากินเอราเมงกัน ราเมงข้อสอบราเมงเขียนต้องสลับ โอ้มันเขียวมากเลย ของโปรดเห็ดหูหนูกับ แบมบูเช โอ้โห สวยมากเลยอ้วน <gasps> ปัญหาของวันนี้ก็คือตู้เย็นไม่พอเก็บเค้ก อันนี้เค้กของพีแคนส่งมาให้นะคะ แล้วแบบน่ากินมาก แต่คือแบบกล่องใหญ่มาก อยากจะตัดตรงนี้ออก ตอนนี้คือมานั่งถ่ายงานอยู่ตรงส่วนกลางนะเอางานเบอร์เบอรี่มาถ่าย ทุกคนจะชอบสีผมมากเลยอะ ชอบไหมชอบไหมสีสวยไหม อุ้ยอ้วน